สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพ้อกันคือเก่าจ้ามื้อนี้กับ
จ้า พี่ส้มมี่จ้า กับสาวอุดร หนุ่มหนองบัวจ้า
จ้า จ้ามื้อนี้ก็วันหยุดจ้าหยุดตรงกันหม้องเฮ็ดงานก็เปิดแล้วก็มากินข้าว
จ้า จ้า
อยู่บ้านพี่ชมมี่จ้า
จ้าคือเก่าละจ้า
คิดฮอดจ้าคิดฮอดคิดฮอดพี่ชมมี่
จ้า จ้า จ้ามื้อนี้พี่ชมได้ยำไก่แซ่บค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ
จ้าพี่ชมได้ข้าวยำไก่สู่กินจ้า
จ้ายำไก่แซ่บค่ะ
มาจ้ากินนำกัน
มีผักน้ำด้วยค่ะ มีผักน้ำด้วยจ้าพี่ชมมาเน้นผักจ้ะเน้นผักยำไก่แซ่บจ้า
ราดน้ำจิ้มก่อน อืมแต่กี้อะมักมักจ้ะ
แซ่บค่ะแซ่บอืม
แซ่บบ่
แซ่บอืมผักมันผักหลายเนาะ
บอกกันกินแต่ผักคือเก่าจ้ะคำใหญ่ๆ
ทำยังไงยำไก่แซ่บนี่แซ่บดีค่ะน้ำพริกก็แซ่บน้ำพริกมันจ้ะย่อมขออนุญาตยกสดเลยนะจ๊ะอืมทำยังไงเมื่อไรกินเฮ็ดกินน้ำกันกับสาวอุดรกะพี่จอมมี่ก็กินฮอดจ้ะ
เพราะว่าเปิดงานแล้วแหมจ้า
จ้า
แล้ววันหยุดบ่ตรงกัน
แม่นจ้ะ
แล้วพี่ชมเพิ่นก็มีช่องของเพิ่น
จ้า
หนูก็ฝากเข้าไปติดตามเข้าไปให้กำลังใจพี่ชมมี่นำแหน่เด้อจ้า
จ้า
ชมมี่อ่อนหวาน
จ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ชมในเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้พี่ชมมี่ในเด้อจ้าช่องของพี่ชมมี่จ้าชมมี่ชมชมมี่อ่อนหวานจ้า
เดี๋ยวหนูสิปักหมุดไว้ให้ในใต้คลิปหนูอะจ้า
จ้าฝากกันเป็นกำลังใจให้พี่ชมในเด้อจ้าเด้ออันนี้ก็ไม่จ้าพี่ชมมี่ไม่ดีจ้าไม่จ้าทำยังไงนะ
ข้าวยำไก่ได้หลายคักจ้ะหนูสิกินหมดบ่ปกติก็กินสองเทื่อนี่คันอยู่หม้องเฮ็ดงานก็ซื้อกล่องเดียวจ้ะกินเช้าแล้วก็กินเที่ยง
เจ้านี่เป็นเฮ็ดแซ่บอยู่จ้ะยำยำไก่แซ่บจ้ะไม่เฮ็ดแซ่บอยู่ยำเจ้ามันก็เฮ็ดแซ่บจ้ะเข้มข้นดีค่ะน้ำพริกจ้ะ มันสไตล์แบบคือลาบเลยจ้ะ แต่แต่แต่ไก่ตัวนี้เพิ่นสิทอดค่ะมาทอดซะก่อนเพิ่นก็สิมายำ
แซ่บจ้ะ
จ้ะ
หยุดก็บ่ได้ไปไสจ้ะ
จ้ะ
หยุดหลายมื้อ เปิดใหม่แต่ก็บ่ทันได้เข้าที่เข้าทางจ้ะ
จ้ะ
ครึ่งเดือน อาทิตย์หนึ่งก็ เฮ็ดงานสามมื้อ หยุดสี่มื้อจ้ะ เพราะว่า เฮ็ดงานโรงแรมเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะแม่นอยู่งานโรงแรม
ก็สิลำบากแหน่ บางหม้องก็บ่ทันได้เปิด
กรอบอีหลีจ้ะ
แซ่บบ่พี่ชม
แซ่บจ้า
อยากกินแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งด้วยจ้ะ
อืมแม่น
แล้วมันต้อง
แกงหน่อไม้แกงร้อนๆเนาะ
จ้ะมันต้องเฮ็ดกิน
แม่น
บ่ได้นัดกันกับพี่ชม อยู่ๆก็มาเลย
จ้ะ แซ่บจ้ะแซ่บ เผ็ดอยู่
เฮ็ดพอดีจ้ะ
จ้ะ
เผ็ดแซ่บอยู่
ทำยังไง
ไก่จ้ะ
อืม ไก่กับเนื้อล้วนๆแซ่บ
กินนำกันจ้ะ มื้อนี้ก็ถ่ายสองช่อง
จ้ะ
ช่องสาวอุดรช่องหนึ่งช่องพี่ชมมี่ช่องหนึ่งจ้ะ
จ้ะ
ก็ ฝากมาติดตามให้ด้วยจ้ะ
จ้ะ
ติดตามพี่ชมมี่แน่ติดตามหนูนำแน่
จ้ะฝากติดตามพี่ชม
ให้กำลังใจจ้ะ
จ้ะฝาก
ให้กำลังใจกันเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะจ้ะฝากพี่ชมส่องพี่ชมมีนำเด้อจ้าเด้อ
แล้วค่ะคลิปนี้ก็
แค่นี้เนาะจ้าเนาะ
มา พ่อหายคิดถึงแล้วจ้ะหนูกับหนูก็คิดฮอด
จ้า จ้าจ้า
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
จ้า
สาวอุดรนุ่มน้องบัวแล้วก็พี่ชมมีคือเก่าจ้า
พี่ชมมี จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย